สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ Libra นะครับผม วัน <coughs> วันนี้เล่นเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินนะฮะ ที่ฝั่งขวานะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ จักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีส้มที่ฝั่งซ้ายนะครับ คุณอะไรเนี่ย สิบสอง ดี เอ็ม สิบสอง นะฮะ อ่า นี้น่าจะเป็น pro player คนใหม่นะ เพราะผมไม่เคยเห็นชื่อเขามาก่อนนะครับผม อ่า ที่รู้ว่าเป็น pro player เนี่ย เพราะว่าคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันในอีเวนต์ ไอ เอ สาม Master สองพันยี่สิบสาม เช่นเดิมนะครับผม อ่า ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในแมตช์ อ่า เออ ไม่ใช่แมตช์ เราอยู่กันใน map Infinity Isle นะ นี้เป็น map ที่หลายท่านก็ต้องรู้จักกันนะครับ เพราะว่าเป็น เป็น map ที่แบบวานิลาสุดๆเลยนะ ติดมาจากทิดตึดทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว ติดมากับเกมเลยนะฮะ อ่าโอเค แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มนะครับ กะจะทำ Proxy Dojo นะฮะ แล้วฝั่งสีน้ำเงินเห็นก่อนนะครับ สีน้ำเงินเล่นเทคสนามบินนะฮะ แล้วยังไง Vindicator มีแมง แมงปอมาเกาะหัวด้วยนะ จะทำให้ speed มันลดลงนะครับ แล้วตรงนี้ อู้ กลางแล้วนะ แล้วยังไง สีน้ำเงิน โอ้โห เล่นสายอากาศยานเต็มที่เลยนะครับ ใช้ Advanced Aeronautics ด้วยนะฮะ อย่างชัดเจนนะครับ เสียงระเบิดใส่ไม่แตกนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไงครับ ต้องขายทิ้งเลยนะฮะ โอ้โห เกือบไม่ทันนะครับ อ่า อย่างน้อย อย่างน้อยได้เงินคืนไป สามสิบแปด เยนก็ยังดีนะฮะ <laughs> โอเคครับ กลับมาที่บ้านได้ทันนะ แล้วตรงนี้มีทหารญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะครับ คนหนึ่ง โอ้โห ฝึกเดินแถวย่ำเท้านะฮะ อ่า มีการโค้งคำนับด้วยนะ แล้วไง ผมว่าตรงนี้ โอ้โห แล้วฝั่งสีน้ำเงิน อือหือ ตรงนี้เอา Apollo Fighter มาดักไว้เลยนะฮะ เผื่อเขาจะสร้างเทงุอะไรอย่างงี้นะฮะ เผื่อจะสร้าง unit unit บิน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โรงทหารอยู่นี่ โอเค บ่อน้ำมัน ตรงนี้ แต่ว่าฝั่งสีส้มนี่คือส่งทหารมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ อืม เป็นทหารปืนกลนะฮะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อ Tank Buster นะ มันจะยิงลำแสง อ่า อะไรนะ ต่อต้านยานเกราะนะฮะ เผื่อเอาไว้เจาะรั้วได้นะครับ แต่ตรงนี้ฝั่งสีส้ม โอ้ Proxy Dojo นะครับ ชัดเจนเลยฮะ เอา Nano Core มารอไว้เลยนะครับ เอาแล้วยิงทิ้งทำไมครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสีส้ม สีส้มกดผิดหรือตั้งใจหรือยังไง อ๋อ อ๋อ เจ้า Nano Core มาทำระเบิดนะฮะ เอามาระเบิดกำแพงนะครับผม ใช้ Splash Damage นะครับ จาก Dishonorable Dishonorable Discharge นะฮะ นั่นแหละครับ แล้วตรงนี้ว่าไงกะจะเจาะกำแพงเข้าไปนะครับ อันนี้คือเจาะได้ยังเนี่ย เจาะได้แล้วเหรอครับ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ทำ ทำไมยิง ยิงทะลุกำแพงได้ฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สีส้มแปลกๆนะฮะ ทำไมยิงทะลุกำแพงครับ เอาปกติมันยิงทะลุกำแพงไม่ได้นะ เออ ก็ไม่ทราบเหมือนกันบั๊กหรือเปล่านะฮะ รู้แต่ว่าตอนนี้สีน้ำเงินต้องเอารถเก็บแร่หนีตายก่อนนะครับจังหวะนี้แล้วให้ Vindicator คอยเคลียร์นะครับผม โอ้โหแต่ดูเหมือนว่าคุณลิบรานี่ไมโครตัว Vindicator นี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม ถ้าหากว่าเรียกได้ว่าไมโครดีๆนี่คือต้องหย่อนระเบิดหนึ่ง หนึ่งลูกต่อทหารหนึ่งคนให้ได้นะ นั่นแหละครับ แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มนะครับสร้างโรงรถแล้วนะครับมีการพับ เอ็ม ซี วี ด้วยนะฮะ ออกเทงูมาก่อนสาม สามลำนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงอพอลโลบินหนีเลยนะครับอ่ามีอีกลำลอยลำขึ้นมาแล้วนะครับยังไงครับก็ต้องหนีก่อนนะฮะลักษณะนี้ไม่ไหวนะครับค่อยๆตอดไปอ่าเทงูอือบึ้มโอ้โหรั้วแตกเลยนะฮะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้แล้วยังไงครับโอ้โหนาโนคอกลางเป็นโดโจ้เลยนะฮะ ลักษณะนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ต้องย้ายฐานลงน้ำนะครับเอาแล้ว เอ็ม ซี วี เอากลับขึ้นมาบนบกอีกรอบนึงนะฮะจะยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเทงูร่วงแน่นอนครับลักษณะนี้โอ้อพอลโลไม่ไหวนะครับแตกนะฮะเนี่ยลักษณะนี้อือโอเคเทงูต้องลงพื้นก่อนนะครับตัวนี้ไม่งั้นไม่พังไม่เบิดไม่ทันโอเค สุดท้ายก็พังอยู่ดีนะฮะ Vindicator ทิ้งระเบิดใส่นะ ส่วนตรงนี้ยังไงครับโอ้โห drop ลงน้ำนะครับอืออีกลำเรียบร้อยนะฮะเทงูของฝั่งสีส้มแตกหมดแล้วนะฮะ อืมมีมาเติมไหมยังไม่มีนะครับตรงนี้ย้ายฐานใหญ่มา กลางเลยนะครับ หันหน้ามาทางนี้ดูทรงแล้วน่าจะขยายฐานมาณจุดนี้นะครับแต่ตรงนี้คือสร้างรั้วก่อนนะ แต่เขาไปสร้างตรงไหน สร้างหรือยังครับ โอเค วางแล้วแล้วยังไงตรงไหนแบบไหนไม่ทราบนะครับแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินโอ้ส่ง Vindicator มาทิ้งระเบิดใส่อันนี้อะไรมันคืออะไรครับเนี่ยดูไม่ทันนะฮะ ดูแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีส้มยอมแพ้แล้วนะครับโอ้โห ถ้าสังเกตนะครับช่วงต้นเกมนี่คือสีส้มนี่ไป rush เข้าก่อนนะแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเข้ากันบ้านได้นะ คุณลิบรานี่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นฝีมือดีอยู่นะฮะ อ่าและตานี้เขาก็ได้ไปก่อนนะฮะหนึ่งแต้มนะครับ โอเคสิ่งก่อสร้าง แล้วก็ดูทรัพยากรนะครับฝั่งสีส้มสีส้มนี่คือ อ่ามีเงินเยอะกว่าสีน้ำเงินนี่ ตลอดเลยนะฮะตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปจนถึงท้ายเกมนะฮะแต่สุดท้ายก็แพ้นะครับผม โอเคครับไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะฮะ โอเคครับตาที่สองนะฮะ หลังจากตาแรกนะครับที่คุณลิบรานะฮะฝั่งพันธมิตรสีน้ำเงินนี่ได้แต้มไปก่อนนะครับ และตานี้อยู่ใน map Industrial Strength นะครับ ซึ่งคุณลิบรา spawn อยู่ที่ฝั่งขวาบนนะฮะแล้วก็คุณ สิบสอง ดี เอ็ม สิบสอง ใช่ไหมผมโอเค ผู้ชื่อถูกนะฮะ spawn อยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับทั้งสองฝ่ายก็ยังเล่นเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะ จักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนั่นแหละชื่อเต็มมันนะฮะแต่ว่าผมจะเรียกว่าญี่ปุ่นนะมันสั้นดี โอเค แล้วตอนนี้ฝั่ง สีส้มเนี่ยเขาก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะฮะตามสไตล์นะครับตามหลักพิชัยสงครามของผู้เล่นฝั่งญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือ Proxy Dojo นะฮะนี่สร้างโดโจหน้าบ้านก่อนนะครับแล้วก็ออกเป็นโรงเก็บแร่นะฮะแล้วก็ส่ง Nano Core ไปนะครับตรงนี้มากลางปุ๊บเพื่อที่จะสร้าง Engineer ออกมายึดบ่อน้ำมันนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมายึดอีกบ่อตรงนี้ด้วยนะครับในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินนี่ ยังไงครับออกเป็นเอ่ออพอลโลก่อนนะฮะส่งไป scout นะครับแล้วก็ตามมาด้วย Vindicator นะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเห็นแล้วนะครับว่า สีส้มเข้ามากลางฐานตรงนี้นะฮะ อ่าต้องมาให้ทันนะครับแต่ว่ายังไงครับหย่อนระเบิดใส่โดโจ้ แล้วยังไงครับมันไม่แตกนะฮะ ลักษณะนี้ฝั่งสีส้มสร้างเอ่อ Engineer ออกมาเลยนะฮะ อย่างรวดเร็วนะครับดูทรงแล้วนะฮะ <coughs> ตรงนี้ว่ายังไง ส่งอพอลโลมา scout ตามปกตินะครับอืม จะเล่นเทงูอีกหรือเปล่าฮะถ้าเล่นเทคเอ่ออะไรนะ โรงรถแล้วต่อไปเทงูนี่ผมว่ายากอยู่นะฮะที่จะชนะ โอเคส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินฮะ เดี๋ยวเขาทำอะไรนี่ ทำไมถึงกด hold on ไว้ได้ครับผมคุณคิดจะทำอะไร ยังไงเนี่ยอันนี้บั๊กหรือเปล่าฮะอันนี้ผมไม่รู้นะมันทำงี้ได้ด้วยเหรอครับเกมภาคสามเนี่ย รู้แต่ว่าอ้าวบ่อน้ำมันแตกนะครับโอ้โห เสียหายเลยนะฮะ ทางฝั่งสีสีส้มนะครับผม ตอนนี้สีน้ำเงินส่งมาอีกสองลำนะครับมาทิ้งระเบิดใส่โรงน้ำมันตรงนี้นะครับผมโอ้ ยังไม่แตกนะครับต้องใช้ Vindicator สามลำนะฮะ จังหวะนี้เอาโอเคกำแพงผุดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้ ว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงินสร้างอะไรต่อครับ เป็นการสร้างกำแพงอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ รู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีส้มเอากลางโรงทหารแล้วนะครับอ่าโดนหย่อนระเบิดใส่อีกนะฮะ แล้วยังไงครับ เอามาจอดหน้าบ้านแล้วก็ไม่ทำอะไรนะแล้วตอนนี้โรงน้ำมันก็แตกไปอีกหนึ่งแห่งนะฮะเรียบร้อยแต่ว่าตรงนี้เป็นหอสังเกตการณ์นะครับไม่เกี่ยวนะ ตรงนี้ว่ายังไงครับอือหือ ไม่ทันนะครับผมโอ้แตกแล้วแต่เขามีมีมาอีกนะฮะฝั่งสีส้มนี่ดูเหมือนว่าจะเงินเยอะมากเลยนะ ไหนเขาดูสิตังโอ้เป็นพันอยู่นะฮะโอเค หลักพันหลักร้อยนะฮะตามนี้ตรงนี้ Tank Buster ยังไงครับเจาะรั้วนะฮะแต่ฝั่งสีน้ำเงินก็ไม่ยอมแพ้นะครับสร้างรั้วขึ้นมาต่อเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหแล้วตรงนี้โรงทหารแตกไปอีกแล้วนะ อืมจริงๆเอาทหารปืนกลนี่ยิงช่วยด้วยก็ได้นะฮะจะดีมากเลยนะครับ และแล้วในที่สุดนะครับ Tank Buster ก็ตายห่าหมด <laughs> จังหวะนี้โอ้โหเอาเข้ามาได้สองคนยังไงครับแต่เขามี Vindicator อยู่นะ ทิ้งระเบิดใส่เลยนะครับหนึ่งคนหนึ่งลูกนะครับ เรียบร้อยครับแตกหมดนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ โอเค อ่า อ้าว โรงทหาร โอเค แตกหมดแล้วครับ ของฝั่งสีส้ม เอาเหลืออยู่หนึ่งโรงนะฮะตรงนี้ แต่ตอนนี้ฝั่งสีส้ม โอ้ อะ เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงครับนี่ อันนี้คือขายทิ้งใช่ไหมครับ โอเค น่าจะขายทิ้งนะฮะ เพราะว่าผมเห็น engineer นะครับ ตอนนี้เล่นสายโรงรถนะครับ อืม กะจะสร้างเทงูเลยนะฮะ ตรงนี้เทงูมาอย่างนี้ เทงูขึ้นฟ้าเจออพอลโลนะครับ แต่อยู่บนพื้นเจอ Vindicator นะครับ อย่างนี้นะครับ โอ้โห แปลงร่างหนีระเบิดได้ทันนะ ก็มาเจอ โอ้โห อพอลโลสองลำ เทงูสู้ไม่ไหวนะครับ ร่วงนะฮะ เรียบร้อยครับ แล้วลำนี้ก็ไม่น่าจะรอดด้วยนะครับ ไปเช่นกันนะครับ บึ้มเลยนะฮะ นี่ชัดเจนนะครับ แต่ตรงนี้กองทัพภาคพื้นดิน <coughs> กองทัพภาคพื้นดินของฝั่งสีส้มก็มาเติมเรื่อยๆนะครับ ไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะ กะจะเจาะรั้วเข้าไปให้ได้นะครับผม แล้วฝั่งสีน้ำเงินเขาก็สร้างรั้วแบบไม่หยุดไม่หย่อนเช่นกันนะครับ ขยันมากเลยนะ อ่า เดี๋ยวยังไงครับ จังหวะนี้เจาะรั้วเข้าไปได้หรือยัง เข้าไปได้แล้วนะครับผม โอ้เรียบร้อยครับ จังหวะนี้คุณลิบรานี่ต้อง micro Vindicator เพื่อที่จะทำลาย Tank Buster แล้วเขาก็ฆ่าได้หมดนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีส้มเขาก็มาเติมอีกนะครับ โอ้โห มาเรื่อยๆนะฮะ จังหวะนี้ ยังไงครับ ต้อง อ่า จะพับ พับ เอ็ม ซี วี มาไล่เหยียบเลยนะฮะ จังหวะนี้ อ่า แล้วยังไง อพอลโลบินกลับมาถึงฐาน เอ่อ อืม ผมว่าจังหวะนี้ ก็ต้องไมโครตัว Vindicator แหละครับ อย่างที่บอกนะ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้โรงไฟฟ้าแตกบึม เรียบร้อยนะครับ Peacekeeper ออก ออกมาแล้วนะฮะ หน่วยต่อต้านทหารราบนะครับผม <coughs> และแล้วในที่สุดฝั่งสีน้ำเงินก็ป้องกันฐานไว้ได้ แล้วก็ได้รับชัยชนะอีกแล้วนะ เพราะฝั่งสีส้มก็ยอมแพ้นะครับ <coughs> โอเคครับ ตอนนี้คุณลิบรานำไปอยู่ สองศูนย์ นะฮะ unit แล้วคือฝั่งสีส้มนี่ unit เยอะมากนะฮะ แต่ก็แพ้นะครับ สิ่งก่อสร้างก็เช่นกันนะครับ และทรัพยากรหลักก็เหมือนกันนะ เหมือนกับตาที่แล้วเลยนะฮะ คือทรัพยากรนี่นำฝั่งสีน้ำเงินไปได้นะ แต่สุดท้ายก็แพ้นะครับผม โอเคครับ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะฮะ โอเคครับ มาต่อกันในเกมที่สามนะฮะ ตาสุดท้ายนะครับผม คุณลิบรานะครับ เป็นพันธมิตรสีม่วงที่ฝั่งซ้ายนะฮะ สู้กับคุณ สิบสอง ดี เอ็ม สิบสอง นะครับ เป็นญี่ปุ่นที่ฝั่งขวานะฮะ ญี่ปุ่นสีส้มด้วยนะฮะ เอ่อ ผมว่าตานี้น่าจะแบบเล่น ไม่น่าจะเรียกได้ว่าเล่นจริงจังนะ เหมือนกับว่าเล่น เล่นเอาฮาเฉยๆนะครับ เพราะว่าคุณลิบรานี่ เอาจริงๆก็คือชนะไปแล้วนะฮะ สองศูนย์ อ่า แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าตานี้นี่คุณฝั่งสีส้มเนี่ยเขาจะชนะไหม <laughs> อ่า โอเค ก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะฮะ อยู่ในแมป Cabana Republic นะครับผม อืม สร้างโรงไฟฟ้าปั๊บ ต่อด้วยโรงเก็บแร่ แล้วก็มีการ proxy Dojo เช่นเดิมนะครับ แล้วก็น่าจะเอาสองคันมากางที่ข้างๆบ่อน้ำมันนะฮะ อันนี้นี่เดาได้ไม่ยากเลยนะครับ อ่า ส่วนฝั่งสีม่วงนะครับ คุณลิบรา ตอนนี้ก็ โรงเก็บแร่ก็มาแล้วนะฮะ แล้วก็เล่นเทคสนามบินเหมือนเดิมนะ อืม เพราะว่า กองทัพอากาศของฝั่งพันธมิตรเนี่ยอย่างที่รู้รู้กันนะฮะว่าเป็นกองทัพที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะ ที่เล่นง่ายที่สุดด้วยนะ นั่นแหละ เหมาะสำหรับการเล่นเวลาเล่นสู้กับอ่าญี่ปุ่นหรือว่าสู้กับโซเวียตนะฮะ แต่ว่าถ้าสู้กับพันธมิตรด้วยกันเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามัน มันก็จะแก้ทางกันได้นะครับเนี่ย แก้ทางแบบง่ายๆเลยคือคุณสร้างอพอลโลออกมาเรื่อยๆนะประมาณนั้น นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นสงครามอากาศยานนะครับ ซึ่งมันก็จะกินเวลานานหน่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นแมตช์ พันธมิตรสู้กันเองเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นแท็กติกอย่างอื่นนะ อย่างเช่นกองทัพบกอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย บ่อน้ำมันฝั่งสีส้มโอเคใกล้จะแตกแล้วนะ แต่ว่าอย่างน้อยคือ เอาเงินสักหน่อยก่อนก็ยังดีนะฮะ อ่ะแล้วฝั่งสีม่วงนะครับ ย้ายมากลางฐานตรงนี้นะครับ ดูทรงแล้ว expand แน่นอนครับตรงนี้ แล้วโรงทหารคุณสร้างเสร็จแล้ว แล้วคุณไม่ปั๊มทหารออกมาเลยอ่ะ โอ้โห เสียดายเวลานะเนี่ย จังหวะนี้แตกนะครับ ลักษณะนี้ โอเค เจาะรั้วเลยนะครับ Tank Buster <coughs> มาแล้วครับ สองคนยังไงครับ โดนทิ้งระเบิดใส่ โอ้โห double kill นะฮะ เรียบร้อยครับ โรงทหารก็แตกด้วยนะฮะ แล้วจังหวะนี้ฝั่งสีม่วงยังไงครับ ยังไม่ขยายฐานนะ มีแค่ Vindicator นี่ก็พอฟัดพอเหวี่ยงอยู่นะ Vindicator นี่เป็น unit ที่ สามารถจบเกมได้ง่ายๆเลยนะ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ เล่นเป็น Vindicator Rush ก็ได้นะ ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามแบบไม่รู้วิธีการแก้ทางนะ อย่างเช่นฝั่งสีส้มนี่เป็นต้นนะครับ แก้ทางก็ง่ายๆนะครับ คือคุณ คุณต้องปั๊มเทงูออกมาเยอะๆนะฮะ ในช่วงต้นเกมนะครับ หรือไม่ก็พอสร้างโรงรถเสร็จปั๊บคุณก็ขึ้น tier สองเลย แล้วก็ สร้างเป็น วี เอ็กซ์ ออกมาแก้ทางนะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า วี เอ็กซ์ มันก็เป็น unit ภาคพื้นดินนะเนาะ Vindicator มันก็ทิ้งระเบิดใส่ได้นะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องมีเทงูคอยคุ้มกันอยู่ดีนะครับ แล้วตรงนี้ยังไง โอ้โห ย้ายมาสร้างโรงไฟฟ้าไกลมากเลยนะฮะ อันนี้น่าจะแอบนะครับ ดูทรงแล้ว อืม เอามาสร้างเพื่อที่จะแอบ ไม่ให้ฝั่ง อ่า ศัตรูเห็นนะฮะ ไกลมาก แล้วก็ย้าย เอ็ม ซี มากลางตรงนี้ด้วยนะครับ และตังก็หมดด้วยนะฮะ ลักษณะนี้ยังไงครับ ทรัพยากรหมดนี่เป็นอะไรที่ แย่มากนะฮะสำหรับเกม rts นะครับ แล้วตรงนี้ อพอลโล โอ้โห เจอเทงู ไม่ต้องหนีก็ได้ครับ ยิงเลยฮะ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โห เทงูร่วงเป็นใบไม้เลยนะครับผม ตรงนี้ลงพื้นแล้วไงครับ เจอ Vindicator ทิ้ง bomb ใส่นะครับ ไม่รอดนะฮะ อ่า แล้วมีการสร้างสนามบินเพิ่มด้วยนะครับ โอเค ฝั่งสีม่วงนี่มีสนามบินสองแห่งแล้วนะ โอ้โห นี่คือ อ่า เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็น เป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่นะฮะ พันธมิตรที่มีสนามบินมากกว่าหนึ่งแห่งเนี่ย <laughs> นะครับ โดยเฉพาะเกมระดับโปรนะฮะ เกมแบบ pro player อย่างนี้นะ pro game pro game เออ นั่นแหละนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ฝั่งสีม่วงส่งอพอลโลออกไป scout ก่อนจ้าเอนะครับ เจอแล้วนะฝั่ง เจอแล้วนะฮะว่าฝั่งสีส้มเนี่ยเข้ามา expand ตรงนี้นะครับผม ก็มีการสร้างโรงไฟฟ้าออกมาทำไมครับ ตรงนี้ อ้าว อ๋อ โรงไฟฟ้า อ่า ตรงนี้แตกนะฮะ โดนทิ้งบอมใส่นะครับ แต่ว่ามีอีกโรงหนึ่งตรงนี้อยู่นะ ผมว่ามันน่าจะพออยู่นะ หรือมันไม่พอครับ นี่ไม่รู้นะฮะ ไหนขอดูซิ มันก็พออยู่นะ อ้าว ไม่พอเหรอ อ๋อ โรงไฟฟ้าโรงเดียวไม่พอสำหรับ อ๋อ เขามี เออ มีโรงเก็บแร่อยู่ตรงนี้ด้วยนะโรงหนึ่ง <laughs> ขอโทษครับ ขออภัยครับ <laughs> ลืม ลืม ลืมนับนะฮะ ส่วนตรงนี้ อ่า ก็จะสร้างโรงไฟฟ้าออกมาเช่นเดิม แล้วก็มีการเอาอพอลโลมาดักไว้เลยนะครับ ตรงนี้ Vindicator ก็บินมาอีกนะครับ ฝั่งสีส้มว่ายังไงฮะ วี เอ็กซ์ มาแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไว้เลยนะฮะ แต่มันจะแก้ทางได้ไหมครับ ถ้ามาแบบนี้นะครับ ระเบิดบึ้ม อ้าว เป็นอันนี้ระเบิดแทนนะ อะไรครับ อะไรระเบิดอ่ะ ฮะ โรงไฟฟ้าเหรอครับ อันนี้ อ่า ดูไม่ทันนะ ขออภัย แต่ดูทรงแล้วฝั่งสีส้มน่าจะขายทิ้งนะ เพราะมันไม่เหลือซากนะครับ ตอนนี้อะไรเนี่ย ทำไมมีขึ้นว่าปะทะกัน ยังไงครับ จังหวะนี้ อ้าว ฝั่งสีส้มส่งทหารเข้าไปประจำบ้านนะฮะ สี สีม่วงบอกไม่แคร์นะครับ ส่ง Peacekeeper เข้าไปเคลียร์นะครับ เรียบร้อยครับ แตกนะฮะ แลกเลือดกันนะครับ หนึ่งหนึ่งนะฮะ อืม มีการสร้างโรงทหารตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าโรงทหารสร้างมาขนาดนี้นี่ น่าจะปั๊มทหารเจวิลินออกมาด้วยนะ Peacekeeper มันไม่น่าจะไหวนะ ดูทรงแล้ว นั่นแหละครับ ยังไงครับ โอ้โห วี เอ็กซ์ สี่ สี่ตัวนะ มีท่าเรือด้วยนะครับ Imperial Docks นะครับ แล้วยังไง โอ้โห โรง เดี๋ยวเดี๋ยว โรงกลั่นน้ำมันยังอยู่อยู่เหรอครับ โอ้ ผมนึกว่าแตกไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห แข็งแกร่งมาก และในขณะเดียวกันฝั่งสีม่วงอาขยายฐานแล้วนะครับ แต่ว่า Command Hub นี่รู้สึกว่าจะอยู่ไกลไปหน่อยมั้ง แต่ว่าอยู่ อยู่ณจุดนี้ก็ดีนะครับ เผื่อจะได้สร้างป้อมกันไว้ตั้งแต่เนิ่น แต่ว่ามันจะกันฝั่งนี้ยากนะฮะ เพราะว่ามันวางป้อมฝั่งนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ย แต่ว่าไงสีส้มพับ เอ็ม ซี วี จะไปไหนครับ ลงน้ำหรือเปล่าฮะ มีความเป็นไปได้นะฮะ อาจจะลงน้ำมาเพื่อที่จะขยายบริเวณนี้นะ แต่จริงๆสร้างเป็น nano core แล้วก็ให้มันลงไปเองก็ได้นะจริงๆแล้ว โอเค ลงน้ำเรียบร้อย ตรงนี้ โอ้โห เอาแล้วไง ฝั่งสีม่วง เอาเห็นแล้วนะครับผม โอ้โห ส่งเรือพิฆาตมาทำลายนะฮะ โรงไฟฟ้าที่แอบมาสร้างไว้นะครับ จังหวะนี้แตกแน่นอนครับ บึ้มเรียบร้อยนะครับ จมลงสู่ก้นสมุทรนะฮะ โอ้โห ขึ้น tier สองแล้วนะฮะ โอเค ใช่จริงๆด้วย ท่าเรือเอาขายสนามบินทิ้งนะครับ โอเค เหลืออยู่หนึ่งที่นะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ ถึงงูมาแตกอีกนะฮะ มีการสร้างป้อมขึ้นมากันด้วยนะครับ multi gunner turret นะครับ สองป้อมนะฮะ วี เอ็กซ์ ตรงนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดินหนีตายเฉยๆนะฮะจังหวะนี้ อ่า ทหารเจวิลินมาแล้วนะครับ Javelin Soldier นะ เจวิลินเนี่ยจริงๆมันเป็นชื่ออาวุธที่ทหารเขาถืออยู่นะ เป็นเครื่องยิงจรวดเจวิลินนะ อันนี้มีอยู่ใน มีอยู่ในโลกจริงนะครับ เครื่องยิงจรวดเจวิลินเป็น อ่า จรวดนำวิถีด้วยนะ เออ โอเค แล้วยังไงฝั่งสีส้มมาอีกนะครับ สามลำนะฮะ เทงู แล้วตรงนี้ โอ้โห มา proxy ตรงนี้เลยนะครับ โรงไฟฟ้า โรงทหาร กลางตรงนี้เลยนะครับ ไม่แคร์ใครนะฮะ อย่างนี้ฝั่งสีม่วงเดี๋ยวเขาก็เห็น นะฮะ ตึ้ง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  ไงครับ เทงูมาอีก ทั้งเทงูทั้ง วี เอ็กซ์ โอ้โห คุณจะสร้างโรงทหารอีกแล้วครับ ดูทรงแล้วนี่ น่าจะเล่นเอาฮาแล้วล่ะครับ ลักษณะนี้ เออ ไม่น่าจะเล่นแบบเป็นเกมจริงจังแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เงาสะท้อนมันแปลกๆ โอเค ช่างมัน รู้แต่ว่าตอนนี้ยังไงครับ วี เอ็กซ์ เอ้า ขึ้นฟ้า โอ้โห ยิง เอ่อ Vindicator เลยนะ จริงๆ ควร snipe ไปที่ Vindicator นะครับ เออ ไม่ควรที่จะยิงฐานนะ ถ้าหากว่ายิงฐานนี่คือ นี่ไงเขาหนีได้นะครับ เรียบร้อยครับ แต่ว่าขึ้นมาก็โดน อ่า เทงูยิงนะครับ แล้วไง อพอลโลมาเคลียร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เหลือเทงูอยู่ตัวเดียว แต่ว่าฝั่งสีม่วงเขามีเรือพิฆาตอยู่นะฮะ แล้วเรือพิฆาตเนี่ยอย่าลืมนะครับ มันเหยียบรั้วได้นะ เหยียบกำแพงได้นะครับ เหยียบกำแพงของตัวเองก็ด้วย เออ ตุ้ยก็ได้ด้วยนะฮะ นั่นแหละครับ ตรงนี้ยังไงเอ่ย อื้อหือ ทหารเจวิลิน มาเจอกับทหาร อิมพีเรียล ทหารจักรวรรดินะฮะ ผมจะพูดซ้ำไปซ้ำมาทำไมวะเนี่ย โอเค ส่วนทางนี้นะครับ ฝั่งสีส้มส่งอพอลโล ไม่ใช่อพอลโล เทงูนะครับ มาอีก หกลำนะฮะ ยังไงครับ drop ไหม drop นะครับ ยิงโรงไฟฟ้าก่อนเลยนะฮะ แล้วยังไงตรงนี้ อพอลโลมานะครับ มีการยิงรังสีแช่แข็งลงมา แล้วสีส้มทำไมคุณไม่ดึงหนีนะครับ โอ้ยช้านะฮะ นิดเดียวจริงๆนะเนี่ย โอ้แล้วก็อ่าเป็นริปไทนะครับ ฝั่งสีม่วงส่งริปไทมาเคลียร์นะฮะ แล้ว unit ที่แข็งแบบนี้นี่ แค่ปืนกลนัดเดียวนี่ก็แตกได้นะ อย่างที่เห็นนะครับ แล้วอะไรเนี่ยทำไมเศษเหล็กมันลอยอยู่อย่างนี้วะ โอเค สนามบินสร้างใหม่แล้วนะฮะ เรียบร้อย เป็นสนามบินลอยน้ำนะฮะ จริงๆสิ่งก่อสร้างของพันธมิตรมันก็เป็นสิ่งก่อสร้างแบบลอยน้ำอยู่แล้วนะ มันไม่ได้ใช้เสาค้ำยันเหมือนของฝั่งญี่ปุ่นนะ ซึ่งเอาไม่มีตัวอย่างแตกไปแล้วนะฮะ แล้วไงครับ รถเก็บแร่วิ่งหนีก่อนเลยนะฮะ ลงน้ำก็ไม่ทันแล้วครับ บึ้มนะฮะ อือหือ เทงูนี่มันยิง เอ้ยมันลงน้ำได้อยู่แล้วนะฮะ จังหวะนี้ แต่ว่าก็ต้องย้ายก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ทันนะ อือหือ ริบไทยมา แต่ก็สายเกินไปแล้วนะครับ รถเก็บแร่แตกไปแล้วนะฮะ โรงเก็บแร่ก็ด้วยนะครับ จังหวะนี้ยังไงไม่ขายทิ้งด้วยนะฮะ โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่าน อืม บึ้มนะฮะ เรียบร้อย ตรงนี้ว่ายังไง สีม่วงจะแก้ทางยังไงเอ่ย ตอนนี้ก็สิบนาทีแล้วนะฮะ ยังไม่แก้ทางกันเลยนะฮะ แล้วนี่อะไร โลมาสองตัว ว้าว มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ไงครับ รีบไถ อืม ทหารเปิดดาบนะครับ แต่ Peacekeeper กางโล่ได้ทันนะครับผม โอ้โห อาวุธระยะประชิดเนี่ยไม่สามารถที่จะหั่น Peacekeeper ได้นะ ถ้าหากว่า Peacekeeper ถือโล่อยู่นะครับ สังเกตได้จากการเจอกับหมาหรือหมีอย่างนี้นะฮะ เป็นต้น แล้วก็มาเจอกับทหารที่ชักดาบออกมาก็ ก็ด้วยนะ ตรงนี้นี่ว่าไง โอ้โห ฝั่งสีม่วงส่ง Peacekeeper มาเคลียร์เลยนะครับ มาเจอ Tank Buster นะครับ ยังไงครับ ใช้ลูก ลูกซองระยะไกลนะครับ เรียบร้อยนะครับ แตกหมดนะฮะ วันนี้เอามีทหารถือดาบวิ่งเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ทันนะครับ โดนสกัดไว้ได้ก่อนนะฮะ แล้วจังหวะนี้ต้องยิงโรงทหารแล้วนะครับ อย่างนั้นนะครับ อือหือ เอ้า บั๊ก โอเคครับ แล้วคุณดูสิ damage มันเยอะมากเลย เลยทุย damage มันเยอะมากนะ Peacekeeper เพราะมันเป็น อ่า มันไม่ใช่ปืนกลนะครับ ที่แบบยิงต้องยิงรัวๆนะ แต่ว่าเป็นปืนลูกซองนะครับ ที่แบบยิงออกมาทีหนึ่งเนี่ยคือได้ damage เยอะกว่านะฮะ แล้วก็บังคับให้ฝั่งสีส้มต้องขายทิ้งเลยนะครับนี่ โรงไฟฟ้าคุณจะ จะซ่อมทำไมครับ อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ซ่อมไว้เพราะว่าคิดว่า อ่า เทงูก็ลงมาอยู่แล้วนะ แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย รังสีแช่แข็งนะครับ ยิงลงมาเลยนะ อื้อหือ แล้ว Peacekeeper นี่ครับ แตกนะฮะ ตรงนี้บึ้มเรียบร้อยนะครับ โอ้โห สองจุดเลยนะฮะ อ๋อ อ่า โรงไฟฟ้าถ้าโดนแช่แข็งแล้วโดนยิงนี่มันจะบั๊กหรือวะ มันจะบั๊กนะฮะ ดูทรงแล้ว อันนี้น่าจะเป็นบั๊กของ ของ map นะฮะ เวอร์ชัน เป็น map เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดหก นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เวอร์ชัน Official นะครับ อันนี้ อ่า แฟน แฟน แฟนเขาทำนะ อืม ก็เป็น fan-made นั่นแหละ เออ ผมจะพูดให้มันเข้าใจยากทำไมวะ นั่นแหละครับ เพราะว่า Red Alert สาม Official เนี่ยมันสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสิบสอง นะฮะ อืม แต่ว่า map นี้เป็น หนึ่งจุดสิบสองจุดหก นะครับผม อืม ก็ถือว่าเป็น เป็นของ เอ่อ นี่แหละทีมงานจัดแข่งขันนะ ซึ่งก็ถือ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็น map pack ที่ถือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับการแข่งขัน Red Alert สาม ในปัจจุบันนี้เลยนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ map ของ Official นะฮะ นี่บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะฮะ ไอ้ที่แข่งแข่งกันอยู่นี่เป็น fan-made นะฮะ เป็นแฟนๆจัดกันเองนะครับ นั่นแหละยังไง Vindicator มาทิ้งระเบิด หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ เรียบร้อยนะ อื้อหือ มีสี่ด้วยนะครับ โอ้ รีบไทยมาเคลียร์นะฮะ จังหวะนี้ไม่รอดนะครับ เทงูแตกหมด อ้าว Command Hub ก็แตกด้วยนะฮะ เอาเรียบร้อยครับ โอ้โห อันนี้คือเล่นอะไรครับเนี่ย <laughs> ทำไมมันดูดุเดือดแปลกๆนะครับ อ่า ยาริมินิซับ อ้าว แล้วฝั่งสีส้มกดยอมแพ้แล้วเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห สรุปคือฝั่งคุณลิบราก็ได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะ สรุปก็ชนะไปด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ นะครับผม ยินดีด้วยนะฮะ คุณได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับผม unit โอ้โห เยอะมากนะในช่วงท้ายเกม โอเค สิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งสีม่วงนี้เยอะอยู่นะฮะ ทรัพยากรก็ขี่คอกันมาเลย มีการโอ้โหไขว้กันไปไขว้กันมาด้วยนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วฝั่งคุณลิบราก็เป็นฝ่ายที่ชนะไปนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอที่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ